สวัสดีคุณผู้ชมนะฮะไม่ได้ทำคลิปนานลิ้นแข็งหมดแล้วแต่อย่างอื่นแม่งไม่แข็งเลยนะครับผม <laughs> วันนี้ผมมีแว่นกรองแสงที่ผมใช้อยู่มาแนะนำนั่นก็คือแว่น Ophtus Zero ใส่แล้วสบายตาทำให้ผมเล่นเกมได้นานขึ้นสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างอย่าลืมใช้โค้ด FIFA WaTaFak เพื่อรับส่วนลดด้วยนะครับผม ใครที่ต้องการซื้อขาย ไอ ดี เกม FIFA Online สี่ ไอ ดี เอ็ม ล้วน ไอ ดี ดอง ไอ ดี พร้อมเล่นรับดึงนักเตะขายยากหรือจะฝากขายนักเตะหายากก็ยังได้ซื้อง่ายขายคล่องปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ติดต่อเพจเจนันเกมมิ่งลิงก์ด้านล่างเลยนะครับแถมมีบริการรับเติมเกม FIFA Mobile ราคาถูกรับเติมฟุตบอลมาสเตอร์สอง Free Fire อาร์ โอ เอ็กซ์ อาร์ โอ วี ก็มี ไอ ดี ขายด้วยนะครับมีแม่งหมดทุกอย่างเลยครับครับสวัสดีนะฮะเสียตังค์อีกแล้วเหรอจานผมชอบชอบ <laughs> ไม่ต้องเสียแล้ววะเออบอกเลยว่ามีหลายความเสี่ยงวันนี้ <laughs> หายไปลงอ่างมาลงอ่างอย่างนี้อะไรโอ้โหสี่ห้าวันอ่ะลุยเลยแล้วกันสำหรับกิจกรรมมาใหม่ยี่สิบสองถึงสามเออมาสองวันแล้ววันนี้ยี่สิบสี่แล้ว Legendary Pizza เข้ามาเนี่ยเขาจะให้เลือกของรางวัลนะสำหรับกิจกรรมนี้นะก็มีหลายความเสี่ยงไม่ว่าจะเป็นไอคอนล้วนอันนี้ก็ stat ร้อยแปดขึ้นลุ้นโดอ้วนกันไปเออโอกาสออกโดอ้วนที่ก็พอมีพอมีพอๆกับโอกาสแมนยูได้แฟรงกี้เดยองอ่ะเออก็มีอยู่แต่ก็อย่าไปหวังเยอะโอกาสก็พอๆกับที่คนคุยของน้องๆทุกคนจะสามารถมาคบกันเป็นแฟนจริงจังเออโอกาสพอๆกัน นะครับผมแล้วก็อ่า stat เก้าสิบสามบวกอันนี้จะได้ห้าถึงแปดเลยเอาจริงปีก็ใช้ได้อยู่นะแต่ว่ามันเก้าสิบสามไง stat เก้าสิบสามมันแบบว่าตัวกากมันเยอะเกินนะฮะแล้วก็มีทางเลือกสำหรับคนที่รู้สึกว่า stat เก้าสิบสามเนี่ยมันโคตรกากนะมันนี่โดดมาเจ็ด stat เลยนะเออแต่อันนี้มันสามถึงแปดนะครับก็ <laughs> stat ร้อยบวกเลยนะอันนี้ผมว่าน่าสนใจนะแต่มันสามถึงแปดเลยนะโอกาสเกลือนี่แทบจะ <laughs> พูดอย่างนี้เกินปุยมุยโอ้น้องน้องยอมรับบ้างเถอะไอสัตว์มึงยอมรับความจริงบ้างไอ้เหี้ยนะเขาก็คุยกับมึงเป็นมารยาทเออเขาก็แบบว่ารอคนคุยหลักไงเออไหมรอคนคุยหลักก็คุยกับมึงเป็นทางผ่านแบบว่าซ้อมไงซ้อมคุยก็แค่คนคุย คือเนี้ยคือถ้ารวยนี่คือรวยสัสๆเลยนะครับถ้าเกลือนี่คือเกลือเหี้ยๆเนี่ยอารมณ์ประมาณว่าซื้อหวยหวังรางวัลที่หนึ่งอ่ะต้องพูดว่าการถูกหวยรางวัลที่หนึ่งมีโอกาสน้อยกว่าที่เราจะมีชีวิตรอดไปถึงวันพรุ่งนี้ได้เออแต่กูก็ยังซื้ออยู่เพราะกูหวังเลขท้ายสองตัวคุยมาสองเดือนกลับไปหาแฟนเก่าเฉยจ้านี่ไงเออมันก็ต้องอย่างนั้นเลยน้องโอ้ผมบอกเลยความเสี่ยงต่ำๆความเสี่ยงน้อยๆเนี่ยผมไม่ค่อยชอบนะฮะเออเราต้องแบบความเสี่ยงสูงรวยก็รวยให้มันสุดๆไปเลยนะโดอ้วนเนี่ยไม่ต้องเอาหรอกไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูไปซื้อเอาในตลาดเยอะแยะเดี๋ยวกูลิดมาแล้วไอ้เหี้ยเออกูไปละ กูเอาแบบขั้นสูงสุดอะความเสี่ยงสูงสุดอะรู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลองนะฮะอ๋อต้องหาตัวต่อปริศนาพันปีนะครับเอามาให้ได้ทั้งหมดแล้วเราจะได้ของใช่ไหมโอเคจัดไปอันนี้คืออะไรวะฟรีเหรอทำไมมีจุดแดงๆอะ หรือเปล่าวะ อุ้ยได้เลยนะอันนี้กดหนึ่งครั้งนะเอาแล้วจุดหายไปเลยวะเอาส่วนลดกูหายไปเลยเหรออ๋อคือเลือกเอาเหรอแล้วกูเลือกหนึ่งครั้งโอ้โหเรียบร้อยโอ้จบแล้วไอ้เหี้ยอ๋อครั้งแรกอ่ะเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะโอเคสิบครั้งไปนะฮะ ลองดูนะ เท่าไหร่มันละมาปะวะบวกแปดเฮ้ยไม่มาเลยเหรอจิ๊กซอว์ ไม่เห็น มาปะวะบวกแปด เอ้าเดี๋ยว กูต้องรับก่อนหรือเปล่าวะ เฮ้ยทีละร้อยหกสิบเลยนะ มาปะเนี่ย ไม่มากูทำอะไรผิดหรือเปล่าวะเนี่ยมันยากๆหรอวะ
No.
โค้ดห้าถึงสิบสิบครั้ง โอเคมาอีกอันหนึ่งฮะโอ้โหสองขั้นไอ้เชี่ยกว่าจะได้ขั้นหนึ่งนี่นานเหมือนกันนะโอ้โห ดูดิ หุ้ยโอเคมาอีกอันหนึ่งฮะ อ๋อได้อ๋อมันสลับกันไปเรื่อยเหรอได้ฝั่งนี้ครับ โอเคขาดอีกสามนะฮะ อ่ะลองดูว่าว่าจะเสียเท่าไหร่นะ น่าจะ ผมว่าน่าจะหลายพันอยู่นะ ท่านผู้ชม ไม่มาเลยวะหาจิ๊กซอว์ อันนี้โดนไปเท่าไหร่แล้วเนี่ยโดนไปพันกว่าแล้ว จะสองพันแล้วโอเคมาอีกหนึ่งฮะคุณลิดอ่ะขาดอีกสองสี่มันแบบ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเหมือนนะ ไม่มา ไปเรื่อยๆนะครับ สักรอบหนึ่งไหม
Okay.
เออสักใบหนึ่งก็พอมั้งเนี่ย น่าจะสักสามสี่พันนะมั้ง ครบรอบไอ้เหี้ยมันจะได้ไหม <laughs> มึงออกยากแปลกๆว่ะ อุ้ยไม่มาเลยว่ะเหี้ยต้องกดทิศหนึ่งทีหนึ่ง เฮ้ยหรือต้องกดรับอันนี้ก่อนวะไอ้เหี้ยไม่กดรับมันไม่มาป่ะวะ
No.
นั่นเหรอ สิบแปดบาทนะหนึ่งครั้งเนี่ย ไม่มาว่ะ โอเคมาอีกอันหนึ่งฮะโอ้โหต้องอีกอีกอันหนึ่งว่ะ เดี๋ยวรับอันนี้ให้หมดก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้ได้ป้องกันต่างๆนะฮะ หนึ่งชุดสามพันใช่ไหม โอเคเดี๋ยวลองดูนะ ถ้าสามพันก็ต้องอีกสักแป๊บนึงอะ รัวๆเลยแล้วกัน โอเคนี่ไงประมาณสามพันจริงไม่ใช่ก็ใกล้เคียงนะอันนี้บวกแปดนะฮะ แต่ปีแม่งก็ รับรางวัลนะครับ อันนี้น่าจะมีสิทธิ์เกลือสูงอยู่นะเดี๋ยวเราลองไปเปิดดูกันว่าสิ่งที่เราได้รับมาเนี่ยมันจะประมาณไหนนะผมว่าน่าจะเกลือแหละคิดว่าขอให้รวยๆเองเหมือนพิมพ์ริพายครับอันนี้มึงอวยพรกูใช่ไหมเนี่ยนะ <laughs> พิมพ์ริพายนี่ก็เป็นดราม่าเยอะเหลือเกินนะมันเป็นการตลาดหรือเปล่าวะ ไอคอนใหม่มายังมาเมื่อไหร่ไม่รู้นะ ไป โอ้ยโกเลยเหรอ ข้ามเลยครับโอ้โหร้อยสิบสองมาถึงโกเลยครับไอคอนแล้วกัน ไอคอนร้อยหกเบอร์แปด แลมพาร์ดเดยองมายังยังปะแมนยูมันได้สักคนยังวะแมนยูอะทีมอื่นเขาแบบว่าได้ครบกันหมดแล้วนะแมนยูไม่มาสักตัว จะลองดราม่าแกล้งเกลือด่า จี เอ็ม ไม่ต้องแกล้งวะไอ้เหี้ยเกลือเนี่ยมันเกลือจริงเลยครับ <laughs> รู้ว่าเค็มแต่เต็มใจมารีวิวไง เออน้องพี่ต้องรีวิวให้โลกรู้ไง บวกห้าไม่ค่อยมีอะไรนะ ใครวะเนี่ยเดโก้อะ เดโก้ร้อยเก้าครับจานไปไหนมาไปเชียงรายมาไปพักบ้างเฮ้ยไม่ไหวปะไม่ได้ไปเที่ยวแบบเป็นปีแล้วอะเชียงรายเด็กแจ่มไหมไม่รู้ครับไปกับเมียครับ อุ้ยยอเรนเต้เหรอไอตัวที่ผมใจปะวะเออใช่ปะไอ้นี่ลูกหลักนี่หว่าปีนี้ก็มีเหรอเอาสแตทเฮ้ยที่เก้าใบเลยเหรอ เก้าใบ หกถึงแปดนะ มันต้องมีแปดแน่นอน บาซินเฟอร์นันโยเหรอกูโอ้ยใช่ปะวะเฮ้ยอันนี้เฟอร์นันโดว่ะเฟอร์นันโดนึกว่าเฟอร์นันโยครับ โอ้โห ตัวแต่ละตัว อ่าโอเคโอเค เฟอร์นันดินโยยังดีสักกว่า เอฟ เอ บวกห้า เอฟ เอ บวกห้าน่าจะแพงนะห้าใบครับขออีบาสักตัว เบอร์เจ็ดว่ะ เลยฟิโก้ว่ะ ร้อยสิบเอ็ด หมื่นเดียวแสดงว่าอีบาไม่มา ปอป็อกบาฮะอันนี้เซ็นยูเว่แล้วใช่ไหมค่าเหนื่อยเท่าไหร่วะป็อกบาไปยูเว่เนี่ยอยากรู้ว่ะไอสัตว์ยูเว่ไม่น่าให้สามแสนป่ะแสนกว่าวะเออแม่งป็อกบานี่หลายทีแล้วเจอหน้านี่จะสักทีนะอยากสักทีเหมือนกันนะแสนห้าเหรอโอ้ก็ขอให้เจริญเจริญแล้วกัน <laughs> ได้ตังค์น้อยลงโคตรเยอะ ไอสัตว์สมหน้าแม่งแม็กโทอ่ะ บวกแปดเฮ้ยบวกแปด โอ้โหบวกหกไอสัตว์ ก็เซ็งตอนแรกรับกับแมนยูอะไหรสองเก้าใช่ไหมอยู่กับแมนยูได้สองเก้าแมนยูยื่นให้สามไม่เอาไปเอาแสนห้าก็ดีแล้วไอ้เหี้ยเอาจริงผมบอกเลยอย่าต่อเลยเฮ้ยถ้าเกิดค่าเหนื่อยจะแพงขนาดนั้นมันไม่ได้แบบแบกเหี้ยเลยเท่าไหร่เลยเอาไปจ่ายค่าเหนื่อยคนอื่นดีกว่าซื้อตัวใหม่มาดีกว่าพกบาปล่อยพี่เขาไปไอ้สัตว์ เต็มที่เลยเต็มที่ ผมว่าดีแหละปล่อยออกได้เนี่ยเอาจริง เบลเยียม กองกลาง โบก ไม่ทำไมกากจังวะ วิเซลนะฮะแรดฟอร์ดไงลูกหลักจานแรดฟอร์ดเมื่อไหร่จะซื้อเนี่ยสปงสเปอร์เนี่ยเอาอยู่ไหมซื้อไม่ได้ไปแรดฟอร์ดเนี่ยจะได้เอาตังค์ไปซื้อตัวอื่นแรดฟอร์ดเหมือนแมนยูแม่งห่วงมากอะตัวเนี้ยไม่รู้ห่วงไว้ทำเหี้ยอะไรเหมือนกันดูเรอัลมาดริดเสริมกลางโคตรดีนักเตะเขาอยากไปด้วยไงตัวเก่งเขาไม่อยากมาแหละแมนยูอะมันเทียบไม่ได้ว่ะมันเทียบไม่ได้น้อง เออมาดริดมันทุ่มทุ่มมา ตัวไหนแบบแพงกว่าเพื่อนนิดนึงมึงก็เอาเลยอะไรเงี้ย โมซาร่าป่ะบวกแปด เฮ้ยบวกแปดเหรอ เท่าไหร่วะ โอ้สองหมื่นหนึ่งเหรอทำไมถูกอยู่วะมาดริดจ้องสอยแรดซี่อยู่เหรอโอ้จริงปะเนี่ยจ้องอย่างเดียวไม่ได้นะต้องสอยไปด้วยนะถ้าผมเป็นผู้บริหารแมนยูที่ใครยื่นมาสักสี่สิบนี่กูปล่อยละแรดฟอร์ดอะกูบอกเลย พี่หมากจะไปหรือเปล่าพี่หมากเพิ่งต่อสัญญาไงนาโอเล่ยื่นสัญญาให้ได้ค่าเหนื่อยเพิ่มด้วยพี่หมากไม่มีใครสู้แล้วมันเล่นไม่ได้ค่าเหนื่อยไงใครจะไปเอาวะอาร์เซนอลข่าวเพียบไม่ใช่แค่ข่าวครับอาร์เซนอลเขาได้น้ำได้เนื้อเลยฮะอาร์เซนอลเขาแบบว่าเฟี้ยวฟ้าวนะเออเขาคว้าคว้าเลยเชลซีมีแต่ข่าวลูกูไปยังอะลูกูถ้าไปแล้วก็ไม่แต่ข่าวแล้วนะถ้าลูกูย้ายก็น่าจะดึงอยู่มั้งฤดูกาลหน้านี่มันทุกทีมอะยกเว้นแมนยูไหนอะ จืดชิบหายนะครับผมอ่ะ อันนี้ก็สูงสุดนะครับเติมประมาณ สามพัน อ่ะได้แน่นะฮะคิดว่านะถ้าไม่ซวยจนเกินไปนะสำหรับการ์ดนี้นะฮะถ้ารวยเนี่ยคือแม่งรวยสัสๆนะครับแต่โอกาสรวยเนี่ยคือน้อยเหี้ยๆนะครับอันนี้ต้องเข้าใจนะฮะอันนี้คือต้องรับความเสี่ยงให้ได้นะซึ่งผมเนี่ยสบายๆนะคือกูเปิดแค่ใบเดียวแล้วอะไรเงี้ยกูไม่เอาใบอื่นแล้ว นะเราไม่ต้องลุ้นเยอะนะครับท่านผู้ชม โอกาสพอๆกับถูกหวยรางวัลที่หนึ่งอ่ะนะโอ้โหฟรีแม่งโคตรดี ถ้าบวกแปดนะมึง โอ้โหแล้วปีกซะ โอ้โหเชี่ยเจ็ดนานี่โอ้โหเชี่ยนานี่ครับบวกแปด โอ้โหหลุยนานี่ เสียดายว่ะไอ้เชี่ยสามถึงแปดได้เจ็ดอ่าเชี่ยหลุยนานี่กูไม่เอ้ยไอ้เชี่ยถ้าบวกแปดมานะมึงแจ่มโคตรๆอ่ะกูบอกแค่นี้นะถ้าบวกแปดแบบเวลเต็มโบนัสอ่ะดูพลังไอ้เหี้ยยังโหดยังโหด โอ้ยจะได้ปะจริงๆบวกเจ็ดก็ได้ได้แล้วนะเออกูเล่นบวกเจ็ดก็ได้นะตัวจี๊ดเลยอ่ะตัวจี๊ดมากๆอ่ะ เฮ้ยราคาต่ำสุด เฮ้ยจ้างเจนันดึงได้ไหมแสนล้านเจนันมันรับดึงเท่าไหร่วะ